สวัสดีครับ ผมหนึ่งจาก New Balance Lover by เอ็น บี ทู Hand นะครับ วันนี้เรามาเปรียบเทียบรองเท้า สาม รุ่นนะครับ ที่ถือว่าเป็นตัวท็อปของฝั่งเอเชียกันแล้วนะครับ นั่นก็คือ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ แล้วก็ เก้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ ในทั้ง สาม รุ่นนี้เหตุผลที่ผมหยิบขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าเป็นรองเท้าที่ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เป็นทรงรองเท้าที่เป็นเอกลักษณ์ของ New Balance นั่นก็คือเป็น Dash Shoe นะครับ แต่ด้วย ราคาของเขานะครับที่ผลิตในฝั่งเอเชียทำให้ราคาจับต้องได้นะครับ โดยราคาที่ผมบอกนี้เป็นราคาตอนที่ผมได้มานะครับ เป็นราคาป้ายในช่วงนั้นนะครับ นั่นก็คือ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัว อาร์ แอล เนาะ แล้วก็ เก้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีอะไรเหมือนมีอะไรต่างผมได้พรีวิวรีวิวไปแล้วนะครับ ทั้ง สาม ตัววันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันในจุดที่เหมือนที่ต่างกันแบบ คนใช้งานนะครับ นั่นก็คือเราจะมาดูกันว่าจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละรุ่นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มจากเรื่องแรกที่จะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของเจ้า สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ นะครับ ในราคาเริ่มต้นที่ ถูกที่สุดของทั้ง สาม คู่นี้นะครับ อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบหก กรัม ในไซส์ สิบ ยู เอส นะครับ ยี่สิบแปด เซนนะครับ สามร้อยสี่สิบหก กรัมโดยประมาณ ถัดมาที่ หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ นะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยหก กรัมนะครับ ตะกี้ สามร้อยหกสิบ สามร้อยสี่สิบหก สามร้อยสี่สิบหก กรัม แล้วก็ สี่ร้อยหก กรัม แล้วก็ไปที่พี่ใหญ่ของเรานะครับ ของราคานะครับ นั่นก็คือ เก้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ กระโดดไปที่ สี่ร้อยหกสิบเก้า กรัม หนักที่สุดในทั้ง สาม ตัวนี้เลยนะครับ สามร้อยสี่สิบหก สี่ร้อยหก แล้วก็ สี่ร้อย ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะครับ ก็ต้องถือว่า น้ำหนักนี่ขึ้นไปตามราคาป้ายกันเลยทีเดียวนะครับ เอาละในความเหมือนก่อนเลยแล้วกันนะครับ ในความเหมือนเนี่ย ผมคิดว่าส่วนตัวแล้วผมมองว่าทั้ง สาม ตัวนี้ให้วัสดุ upper ที่ดีมากๆนะครับ ที่ดีมากๆนะครับ ตัวนี้ แม้จะเป็นนูบักนะครับ ตัวที่เป็นหนังกลับผมก็เคยมีทั้ง R อาร์ ซี แล้วก็ตัว อาร์ โอ ที่เป็นหนังกลับแล้ว ซึ่งหนังกลับคุณภาพดีมากๆนะครับ คุณภาพดีมากๆ เทียบเท่าจะเป็นตัว ยู เอส ได้อยู่แล้วนะครับ ความเนียนความ นุ่มของตัวหนังกลับเทียบกันได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัว หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ แอล นะครับ หนังกลับเป็นหนังกลับเนื้อ เป็น หนังขนยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ความนิ่มเนี่ยก็ยังมีความนิ่มในระดับที่ดีมากเหมือนกันนะครับ ส่วน เก้าศูนย์หกศูนย์ นี่ก็คือหนังกลับที่มีความนิ่ม ที่ดีมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในส่วนของ upper วัสดุต่างๆ ในภาพรวมทั้ง สาม รุ่นนี้ผมให้เท่ากัน ผมให้เท่ากันนะครับ คือดีมากมากแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะหยิบรหัสไหนในทั้ง สาม รุ่นนี้คือได้ upper ที่ดีแน่นอน นะครับ ในส่วนถัดไปในส่วนที่ต่างเลยนะครับ ในส่วนที่ต่างนอกจากตัวดีไซน์ที่ต่างกันแล้ว ตัวที่ต่างกันอย่างชัดเจนนั่นก็คือ insole นะครับ insole ของ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เป็นแบบนี้ insole ของ หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ เป็นแบบนี้ insole ของ เก้าศูนย์หกศูนย์ เป็น แบบนี้ เอาละมันแตกต่างกันอย่างไร insole สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ นะครับ เป็นคล้ายๆเป็น พี ยู มีความ บางพอสมควรหนึบๆนะครับหนึบๆนะ ส่วน insole ของ หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ นะครับ เป็นโฟม Ultralight นะครับ มีความหนามากกว่าตัว สองศูนย์ศูนย์ อาร์ เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย ให้ความนุ่มที่ดีกว่า นุ่มหนึบนะครับ นุ่มที่ดีกว่าตัว สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ นะครับ ส่วนเรื่องของความหนึบนะครับ ความหนึบ ต้องบอกว่ามัน อันนี้มันหนึบอย่างเดียว อันนี้จะนุ่มหนึบเนาะ ส่วน insole ของ เก้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์กันเล็กน้อยนั่นก็คือเป็นโฟมปกติเลยนะครับ โฟมธรรมดาเหมือนตัว สองพันเก้า ทั่วไปเลยนะครับ เป็นอย่าง ห้าเจ็ดสี่ เนาะนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ insole เนี่ยส่วนตัวผมมองว่า insole ของ หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ ดีที่สุดเพราะได้ Ultralight มานะครับ นุ่มหนึบนะครับ อันนี้ได้นุ่มไปอย่างเดียวเลยนุ่มแล้วก็ เป็น เป็นโฟมปกติอะเอาง่ายๆนะมา ส่วนที่แตกต่างอะไรอีกนั่นก็คือตัวพื้นนะครับ ตัว midsole และ outsole นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ กับ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เนี่ยได้พื้นตัวเดียวกันนั่นก็คือเป็น
Absorb และ Absorb เอส บี เอส
แล้วก็เป็น Energy นะครับ แล้วก็มี Stability Web นะครับ ได้ outsole เป็นยางดิบที่มีความหนาพอสมควรนะครับ แต่ด้วยลักษณะของ ตัว insole ที่ต่างกันนะครับ insole ของ ของ หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ เนี่ยนะครับ นุ่มหนึบกว่า แต่ก็ เหมือนกับเหมือนกับว่าจะทำให้น้ำหนักนะครับ มากกว่าตัว เก้า สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย ประกอบกับตัวหน้าผ้าที่เขาต่างกันเนาะนะครับ อันนี้ค่อนข้างประกอบไปด้วยผ้าตะข่ายมากกว่า แม้ว่าจะเป็นตัว รหัสอื่นนะครับ ตัวที่เป็นผ้าตะข่าย สัดส่วนเนี่ยที่เป็นผ้าตะข่ายของ สองศูนย์ศูนย์ อาร์ มันก็มากกว่า หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ อยู่แล้วเนาะ มันก็เลยเบากว่า เอาละในส่วนที่แตกต่างนะครับ ผมหยิบ สองศูนย์ศูนย์ อาร์ ออกไว้ก่อนนะครับ ก็คือมาดู ตัวที่ หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ กับ เก้าศูนย์หกศูนย์ เลยแล้วกันนะครับ ตัวพื้นที่แตกต่างของเขาเนี่ย ตัว midsole ของ เก้าศูนย์หกศูนย์ เนี่ย ตามสเปคบอกว่าเป็น Absorb เอส บี เอส กับ Absorb ธรรมดานะครับ ซึ่งโดยปกติอย่าง ห้าสามศูนย์ เนี่ย Absorb เขาจะใส่แค่ตรงกลางเท้าช่วงรับส้นเท้าเนาะ แต่ตัวของ เก้าศูนย์หกศูนย์ เนี่ย Absorb เนี่ย เท่าที่ผมจับดูนะครับ Absorb ตัวปกติ นะครับ น่าจะเป็นตัวตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีความหนึบๆนะครับ ส่วน Absorb เอส บี เอส น่าจะเป็นตัวที่เป็นสีครีมนี่นะครับ ที่อยู่ส้นเท้า ซึ่งมันจะนุ่มกว่า หนึบเหมือนกันแหละ แต่จะนุ่มมีความรู้สึกจับมาเนี่ยรู้เลยว่าต่างกันนะครับ แล้วส่วนหนาของส้นเท้าเนี่ย มันทำให้ มีความ เอ่อ เขาเรียกอะไร ไม่ต้องใช้วัสดุอื่น มาเป็น midsole เลย ไม่เหมือนกับตัวของ หนึ่งเก้าศูนย์หก กับ สองศูนย์ อาร์ ที่ใช้ Energy ที่มีเจลอยู่ตรงช่วงรับส้นเท้าอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน เอาโซเป็นยาง ยางตัวเนี้ย ไม่ได้ต่างกันกับ สอง ตัวนี้นะครับ ยางเหมือนเหมือนกัน เลยนะครับ โอเค มาที่เรื่องอารมณ์การใส่เลยนะครับ ถ้า เอาใส่แล้วเนี่ย ใส่เบาสบายนะครับ ต้องยกให้ สองศูนย์ศูนย์ อาร์ นะครับ ส่วนที่ใส่นุ่มหนึบเลยเดินแล้ว feeling นี้ออกไปทาง ยู เอส เลยก็คือเป็น สอง ตัวนี้นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ กับ เก้าศูนย์หกศูนย์ นี้ให้อารมณ์ใกล้กันมากๆ คือนุ่มและหนึบไปด้วยกันนะครับ อาจจะเป็น เพราะตัว เก้าศูนย์หกศูนย์ เนี่ยได้ความนุ่มหนึบมาจากตัว Absorb โดยตรงนะครับ Absorb เอส บี เอส โดยตรงโดยเพิ่มความหนาเนาะ ซึ่งแตกต่างจากตัว หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ ที่ได้ความนุ่มน่าจะมาจากตัว insole ที่เป็น Ultralight นะครับ แต่ ความแตกต่างจาก สอง ตัวนี้นั่นก็คือ หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ เนี่ยจะมีความเด้ง เด้งมากกว่า เก้าศูนย์หกศูนย์ เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เล็กน้อยเท่านั้น นะครับ ด้วยอารมณ์ที่นุ่มหนึบแล้วเนี่ย feeling การเดินเนี่ย นุ่มหนึบสองคู่เนี้ยไม่ต่างกัน ตัวเนี้ยจะให้ความเด้งมากกว่าทั้งสองคู่นี้นะครับ ความเด้งมากกว่า ส่วน ถ้าเทียบการเดินที่สนุกเลย ถึงแม้ตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีน้ำหนักมากที่สุด แต่ด้วยการออกแบบของเขานะครับ ที่มีปลายส้นเท้าเป็นแบบเนี้ย ดังนั้นพอเวลาเดินเนี่ย มัน มันส่งอะนะครับ มันจะส่งเราให้เดินไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าตัว เก้าศูนย์หกศูนย์ น้ำหนักเขาจะเยอะที่สุด แต่กลายเป็นว่าเวลาเดินเนี่ยเดินสนุกมากนะครับ เก้าศูนย์หกศูนย์ เป็นรองเท้าที่ใส่เดินแล้วสนุกมากนะครับ มันไม่ได้รู้สึกเลยว่าหนักเนาะนะครับ ไม่ได้รู้สึกเลยว่าหนัก อารมณ์ถ้าเทียบกันเลยนะ ทั้งสามตัวนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าใกล้เคียงกับอารมณ์ของ เก้าเก้าศูนย์ วี ห้า เก้าเก้าศูนย์ วี สี่ เก้าเก้าสาม เก้าเก้าศูนย์ วี สาม อ่ะเอาเทียบเฉพาะที่ผมเคยใส่แล้วกันเนาะ ตัว เก้าศูนย์หกศูนย์ ใกล้อารมณ์ตัวงานเมตรเข้าไปมากกว่า หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ พอสมควรเลยนะครับ ผมได้แนะนำไปอีกนิดหน่อย ถ้าจะเอาใกล้กันไปเลยเนี่ยผมว่าเปลี่ยน insole ของ หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ เอาไปใส่ เก้าศูนย์หกศูนย์ นี่มันน่าจะคือ เก้าเก้าศูนย์ วี ห้า เลยล่ะครับ เพราะ เก้าเก้าศูนย์ วี ห้า ก็คือ insole เขาเป็น Ultralight เหมือนกันเนาะ อ่า ส่วนที่ข้อแนะนำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือไซส์นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ เนี่ยจะต้องบวกอย่างน้อยครึ่งไซส์นะครับ เนื่องจากหน้า toe box เขาจะแคบกว่า สอง ตัวนี้ ส่วนเจ้า สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ กับ เก้าศูนย์หกศูนย์ นี่ใส่ตรงไซส์ได้เลย ใส่สบายมากๆนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ แม้ว่าจะมองว่าตัวไอ้เก้าศูนย์หกศูนย์ เนี่ยเหมือนจะหน้าเท้าแคบกว่า แต่จริงๆแล้วใส่ตรงไซส์ได้เลยกระชับพอดีใส่สบาย แต่ส่วน หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ นะครับ ให้บวกครึ่งไซส์ อันนี้คือถ้าเป็นคนหน้าเท้ากว้างด้วยแล้ว หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ ต้องบวกนะครับ ไม่งั้นจะรู้สึกแน่นที่หน้าเท้า โอเค นี่คือการเปรียบเทียบ สาม รุ่นนะครับ ตัวท็อปฝั่งเอเชียแบบผู้ใช้งาน โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ กับคลิปรีวิวจากผู้ใช้งานรองเท้า New Balance จริงๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ รักกันชอบกันก็อย่าลืมติดตามกันในทั้งทุกช่องทางนะครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ขอบคุณครับ